โบลิน พ่อระเบิดไปแล้ว นี่ไง โอ้ชี ชี หมัดโดนัท อ้ากูโดนวับตี ขว้างระเบิดไปแล้ว พลูเม่ พลูเมน พลูเมน พลูเม่ sniper elite อุ้ยไม่โดน นี่ไง ขว้างระเบิดไปแล้วโอ้ย ลาวาพลู ตุรุนตุนตุนตุรุนตุนตุน พูแม่พันช์ แมกมาเพลิง แมกมาฟิต อุ้ยบูลลี่แปลงเรื่องเร็ว โอ้ฉีด นี่ไงบอกแล้ววะ เราพลุน นี่ไง sniper elite โบลี่กลายเป็นโดนัท นี่ไง อุ๊ยอุ๊ยอ้า ลาวาเบี้ยว โอ้ โอ้ ชี้ ชี้ อ้าว โดนจิ้ม โดนคีซารัวจิ้ม อุ้ยไม่โดน นี่ไง Sniper Elite โอ้ มาเตะหัวโยกเลย นี่ไง เราเอาพิษตกไม่โดน ปลาดักหน้า เอ้าบล็อกไม่ทัน ฮู้ ชี อืมอืมอืม อืมอืม ชี ชี อืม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 ตายซะ ไอ้โง่ นี่ไง ฮะ ฮะ What the fuck ดุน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  นี่ไง นี่ไง โอ้ย แย่แล้วแย่แล้วการคำนวณที่ผิดพลาด ระวังพรุมไม่ อืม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  อืม รอพรุมไม่ โอ้เย่ เย่เลย นี่ไง เจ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 สัตว์ come back มาเหยียบหน่อย อยู่ในน้ำแข็ง โอ้ ชีด เฮ้ยเฮ้ยเกม ไอเกมโง่ แกทำให้ฉันดูแย่ นี่ไง เข้ามา เอาตายไปเองโดนฮาชิราชันของอาคาอินุเข้าไป ถึงกับตายเลย น้อยนะก็เป็นได้นะ โดนัทนะ เฮ้ยไม่โดน What the fuck is this shit bro นี่ Do you speak English? Fuck you อุ้ย เฮ้ย เฉย โอเคเกิดแล้ว เกิดแล้ว นี่ไงโดนศอกหนึ่ง ฮึบ เราอพุน ไม่โดนเหรอ มา spam skill ให้หมด เฮ้ยแย่แล้ว combo 0 to 100 100 to 0 อ้าว combo พลาดเลยครับ โอ้ย เฮ้ย ไอเกม ทำอย่างนี้ยังไง กูถามจริงๆเหอะน้องรัก มึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง ว่าตาฟาก ตาฟากปะเหรอ โอเคไม่เป็นไรถอยไป ถอยไปตั้งหลัก นี่ไงเด็กแว้นเฉียว โอ้
One eternity later.
ไปละเจอกันไอ้เหี้ยเกมโง่